สิรินธรวัลลี ต้นไม้ประจำจังหวัดบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬเป็นจังหวัดใหม่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด แยกมาจากจังหวัดหนองคาย ลักษณะภูมิประเทศโดยทั่วไปเป็นที่ราบสูง เป็นเนินหินและภูเขา ซึ่งเป็นแหล่งต้นน้ำลำธารหลายสาย มีป่าไม้ธรรมชาติ ทั้งป่าที่ผลัดใบและป่าไม่ผลัดใบ เช่น ป่าเต็งรัง ป่าเบญจพรรณ ป่าที่ไม่ผลัดใบแบบหนึ่งคือ ป่าดิบเมืองร้อน หรือป่าดงดิบ เป็นป่าที่อยู่ในเขตที่มีลมมรสุมพัดผ่านเกือบตลอดปี ดินมีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา มีพันไม้หลายร้อยชนิด ได้แก่ ไม้ยาง ไม้ตะเคียน กระบาก ที่สำคัญคือ สิรินธรวัลลี ต้นไม้พระราชทานประจำจังหวัดบึงกาฬ มีชื่อพื้นเมืองว่า สามสิบสองประดง สิรินธรวัลลี เป็นต้นไม้โตเร็ว ที่ขึ้นได้ในดินที่มีความชื้นปานกลาง และมีแสงแดดเต็มวัน เป็นไม้เลื้อยแบบไม้เถาขนาดกลาง ที่มีเนื้อแข็ง และเลื้อยได้ไกล สิบถึงยี่สิบ เมตร มีมือพันตามซอกใบ แยกเป็นสองอัน ปลายม้วนงอใช้เกาะเกี่ยว มียอดอ่อน กิ่งอ่อน ช่อดอก และฝักมีขนสีน้ำตาลแดงปกคลุม ใบเป็นใบเดี่ยวเรียงสลับ ใบอ่อนมักแยกเป็นสองใบย่อย ปลายใบแหลมโค้งเป็นรูปเขียว โคนใบเว้า ใบที่โตเต็มที่เป็นรูปไข่ กว้าง สี่ถึงสิบเจ็ด เซนติเมตร ยาว ห้าถึงสิบแปด เซนติเมตร ส่วนปลายแยกเป็นแฉกแหลมสองแฉกตื้นๆ หรือแยกลึกจนเกือบชิดโคนใบ แผ่นใบหนาคล้ายแผ่นหนัง ผิวใบด้านบนสีเขียวเข้มเป็นมัน ออกดอกเป็นช่อแบบกระจุก ระหว่างเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายน มีทั้งสีส้ม สีชมพูอมส้ม และสีขาว ดอกจะทยอยบานในแต่ละช่อ ดอกบานเต็มที่กว้าง หนึ่งถึงสอง เซนติเมตร เมื่อผลแห้งแตกเป็นฝักแบน กว้าง สามถึงห้า เซนติเมตร ยาว สิบถึงสิบแปด เซนติเมตร นิยมปลูกไว้ประดับรั้วให้เลื้อยคลุมซุ้มระแนง และยังมีประโยชน์ทางยาด้วย โดยรากและลำต้นแห้ง ฝนกับน้ำ ทารักษาฝี หนอง หรือต้มน้ำดื่มแก้ลมพิษ